สวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะมาพบกับช่องบ่าวบ้านงิ้วเด้อมื้อนี้ตอนเช้าเนาะก็บ่เช้าแล้วสวยแล้วทุกคนเจ็ดโมงแล้วเนาะเจ็ดโมงกว่าสิแปดโมงแล้วนะตอนแรกว่าสิตื่นแต่เช้าทุกคนตื่นบ่ทันตื่นสายพอดีตอนแรกน้าบ่าวเลาไปท่าหน้าห้องเลาโทรหาเนาะหกโมงกว่าเลาโทรหาหกโมงแต่บ่ได้ยินเสียงโทรศัพท์เพิ่นปิดเสียงไว้เนาะปิดเสียงโทรศัพท์ไว้มาเบิ่งโทรหาเลาปิดเสียงโทรศัพท์ตอนแรกเลาออกมาก่อนแล้วเลาออกมาผู้เดียวเลาแต่เลามาลงผู้เดียวเลาคราวหนึ่งบัดเลาว่ามันมีขายอยู่ทางหน้าเบ็ดเนาะปลาบ่กินเลาออกมาผู้เดียวแล้วหกโมงคันออกมาสายบ่มีหม้องนั่งทุกคนหม้องเคยไปอะเนาะแถวแถวมันเป็นประตูน้ำนะคลิปก่อนก่อนลงไปนะบ่มีหม้องนั่งสวยมีอยู่แต่ว่าข้างหนึ่งแต่ว่าบ่ายบ่ายมาก็แดดห่มแต่ตอนเช้าเนาะสายมาก็แดดอันยังท่าน้าบ่าวอยู่น้าบ่าวไปซื้อเหยื่อหม้องหนึ่งไปดึงเบ็ดทุกคนกำลังกินแต้มแรกเนาะลงเบ็ดไปแหนมเบ็ดเด้อแม่นแนมบางอย่างนี่ท่าน้าบ่าวมาเนาะน้าบ่าวไปซื้อเกลือนโอ้ตอนแรกว่าสิตื่นแต่เช้าไปลองเบิ่งให้ไปนั่งห่มๆมาตอนเช้าบ่รู้เมื่อทุกคนนอนดึกแหน่เมื่อคืนนี้เดี๋ยวถ้าไปนำกันเนาะท่าน้าบ่าวมาน้าบ่าวไปซื้อมิดโฟมมิดโฟมเบิดเด้ทุกคนอยู่นี่สามคันเนาะอยู่นี่สามคันลงเบ็ดไปอยู่หั้นสองลงไว้ทั้งสองฝั่งลองเบิ่งเอาเบ็ดมาหากันเพราะว่าน้าบ่าวแกงไปมื้อหนึ่งนี่กอเนาะอยู่หั้นกอสองเทื่อเดี๋ยวสิไปได้เรือแกงไว้ทั้งสองเบื้องคันหม้องใดกอหลายก็สิไปคันหม้องใดกอคันหม้องนี้กอหลายก็ย้ายไปฝั่งนี้ทุกคนเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้เหยื่อเนาะเบ็ดโฟมมันหมูอาหารก็จะหว่านแหคนยิงปลาก็หลายทุกคนเอ้ยยังเงียบอยู่กลางครัวเนาะมันจะบ่แดดนั่งแดดหลายก็บ่ไหว ถ้าลุ้นไปกันเนาะว่าสิได้จักแต้มเท่าใด ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่ โอ้ย คันอยากก็ยังเข้ามาใน เดี๋ยวทุกคนละมาเลย วิดเฟิร์มเบิดหนึ่งแต้ม กินอยู่ ตัวเดียว <laughs> มาเลย สิไว้จั่งนั้น สบายก็ขึ้นดีเนาะ ยิบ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 ดี อ่า เออ มักหอย ก้อยเด้อ โอ้โห ปลายังเนาะ ก็ยิบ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 ดี ขึ้นดีขนาดนะ ทางพุ่นเขาเจ้าก็หว่านแหอีกอะ เออ บ่อนดีอะ จักแม่นหยังปลาซิวปลาหยัง ยิบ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  กำลังตะเว็นขึ้นเนาะ ตะเว็นกำลังขึ้นจะสิแปดโมงแล้ว สวยหลาย โอ้ สวยแรงอีหลีมื้อนี้ ซี้แหละคันมาสวยนะพี่น้องเนาะ ก็สิเงียบแหน่ คนใจบ่ติดถอนใจเลย ถ้าลุ้นไปนำกันเนาะ ว่าสิเป็น เป็นจั่งใดมื้อนี้ สิได้ย้ายอีกบ่ หรือสิบ่ได้ย้ายเนาะ นี่สิเอาข้างไหนคือเป็นมืดมืดวะ เนาะ แต่บ่อนดีอยู่ นั่งเป็นพันคนเนาะ มีฮอดหม้องทุกคนเขาเจ้าแกงติดสายไฟ <laughs> แกงโพด พู้น แกงพิลึกพิเลือดี พู้น คาสายไฟประกอบอยู่ บ่รู้ว่าสิมีเรือมาบ่เนาะ บ่ว่าติบกปานนี้ก็สิมา จักเหม็นหยังพี่น้อง เหม็นมาเป็นบาดเป็นบาด นั่งกองความ หน่วย นั่งแต่ละหม้องเหม็นเนาะ อันนี้เหม็นมาเป็นช่วงช่วง เหม็นหยังบ่จักคือกัน โอ้ย ช่วยเบิ่งก็สิแม่นเหม็นหยังบ่รู้จัก เหม็นอยู่บ่ มานั่งฝั่งนี้แฮ่งอันนั้น แฮ่งแรงกว่าฝั่งนั้น ฝั่งนั้นยังว่าเหม็นบ่แรงปานใด นั่งฝั่งนี้เหม็นแรงเว้ย เป็นบาดเป็นบาด โอ้ ไหวบ่บัดนี้เนาะ สิเป็นลมก่อนบ่ <laughs> เออ ตอนนี้ก็ย้ายเด้อทุกคน ใหญ่มากใหม่เนาะ ยันมิ่นลายเอาไว้ <laughs> มิ่นคักอีหลี ใหญ่มานั่งแคมทางเนาะ แม่นของครัว แคมทาง บ่บ่ได้นั่งหม้องเก่าเด้อ ย้านมิ่นอาจสิแดด เดี๋ยวนี้อาจสิร้อนแหน่เนาะ คันแดดออกแรง เออทุกคน เดี๋ยวนี้ก็พอได้ดึงเลยเนาะ น้าบ่าวดึง โอ้งามอยู่ ตัวงามอยู่เนาะ เติมกันเนาะ ทุกคน ตอนนี้เวลาจะผ่านไปครึ่งมื้อเนาะ เงียบกริบ เงียบเงียบเงียบ ใหญ่อีกแล้วเด้อทุกคนใหญ่แล้ว หม้องที่สาม ต้องทำพักตบก่อนหลายเนาะ ใหญ่มากหม้องใหม่ บัดนี้บ่ย้ายแล้วบัดนี้ มีแต่เมื่อเลยแล้วบัดนี้บ่ย้าย <laughs> ทูเบอร์นักทูเบอร์สายย้ายเปลี่ยนชื่อใหม่ซะ <laughs>
รออย่างเดียว
อือ แดดแดดพี่น้องเอ้ยบัดนี้บ่ย้ายแล้วบัดนี้ วัดเลยเบิ่ง เพิ่นรับชมกันต่อไปเนาะ บัดนี้ก็เวลาเที่ยง ตอนเพล ตอนนี้ก็ เที่ยงเพลแล้วเนาะ สิบสองโมง ไปกินข้าวกินน้ำ น้าบ่าวกำลังไปซื้อน้ำมากิน น้ำเบิดทุกคน ย้ายมาหม้องใหม่เนาะ แต่ว่าก็พอได้ดึงอยู่เนาะ ตัวหนึ่งสองตัวแต่ก็อย่ามัน ไปเรื่อยทุกคน มันย้ายย้ายโอ้ร้อนแดดย้ายดูหลายเนาะ เดี๋ยวถ้าลุ้นไปนำกันเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ยังเงียบเนาะทุกคนเนาะ อ๋อ อืม เงียบเกินทุกคนเงียบเกิน ปลาบ่กินเงียบเหงา จั่งใดก็บ่กินเฮ็ดใดก็บ่กิน เนาะ พากันนั่งเฝ้าเบ็ด จักสิได้หรือบ่ได้พี่น้องเอ้ย ลุ้นกันเนาะ ถ้าลุ้นไปนำกันแล้ว จักมื้อยังบุ เป็นมื้อปลาบ่กินบ่ หรือจั่งใด โอ้ ย้ายสามหม้อง เด้อทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็สิเมือแล้ว เก็บของเก็บหยังแล้วเบิดแล้วเนาะ ไปฮอบที่ฮอบแดน ส่ำนี้แหละทุกคน ถ้าที่เห็นคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องทุกคน บ่มีหยังหลายเนาะ ไปฮอบทีปย้ายสามสี่หม้อง คันว่าไผมักไผเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้เด้อทุกคน เป็นกำลังใจคลิปต่อไปเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย